แล้วเลยพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
คือบักตูดเนี่ยมันคือบักอีตูดมันก็ได้
โอ้โหลาบป้าพี่น้อง
หมูเฮ็ดแปรตายบ่เฮ็ดเฮ็ดบ่เฮ็ดเฮ็ดเทื่อเดียว
พี่น้องลาบป้าลาบป้า
เฮ็ดเทื่อเดียวเฮ็ดเนาะ
ลาบป้าพี่น้องเอ้ย
หมายอะไรล่ะ
แอคชั่นเอา
กราบสบายดีพี่น้องปไปสุดๆคนพบข้าพเจ้าเบาเลยโอ้คุยดามไม่ผมเป็นพี่น้องพบกับเบาเลยสายบุญรับเด้อพี่น้องเด้อมันนี้พาไปกินลาบป้าพี่น้อง ลาบป้าลาบป้า เห็นแต่กลางนี่เนาะ เห็นแต่กลางเออ มึงเข้าด้วยดิ
ฮะ
ใช่เขาดิ
ใช่เขาใช่
นี่นี่
อ๋อนี่หนึ่งเขาเนาะทำการหนึ่งเขา
เออก็
ได้
ลาบป้าพี่น้องลาบป้า
รับบ้านเลยคือมันผักอยู่
ลาบป้านี่เหรอ ลาบป้าพี่น้องลาบป้า
พอนะทางไหนอยู่เฮ็ดก่อนเลยนะ
ว้าเห็ดลาบพี่น้อง
เฮ็ดตอนน้อยๆฉะนั้นไม่ได้กินแซ่บก่อน
เออนี่เนาะอันนี้เสร็จ
เออ
ต่อมันมีสิบโล
ทำการแสดงก็
แสนสิบ
<laughs> ซับเบียนกันเฮ็ดกินเลยเด้อหายากกับข้อยล่ะ
แสน ซื้อที่หากล่อง เบิดเก้าแสน
เตรียมพ่อพี่น้อง
ไอ้ผู้ใดไปซื้อ
ไปเบิ่งได้ดูกันว่าทำอะไร
มันกลมมันบากลมแล้ว
พูดไทยอาจจะไม่ค่อยชัด <laughs> แต่ถ้าชัดกว่า
ใช่ไหม
นะ
ฮะ
ใช่ ทำ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว โอ้
เห็นยังอยู่ทำ
ตื่มบ่ครับ
ทำยังอยู่ทำ
เดี๋ยว
โอ้ไพ่เนี่ยอ่อนนี่เลย
เดี๋ยวมันก่อนมันคมมันคมหอม
แล้วแล้ว
เช็ด
เดี๋ยวจะทำมาต้ม
ไข่หำ
มาเบิ่งน้ำปลาแดกก่อน
ไข่หำงัว
นี่น้ำปลาแดกพี่น้อง
พี่น้อง
ไปตาม
อันนี้คือต้มน้ำปลาแดก
เออ
ที่สาม
เดี๋ยวสิให้ให้มันเย็นๆก่อนแล้วก็สิมาลาบพี่น้องเด้อ
อืม
อ่ะ
แล้วเกิดตั้งเจ็ด
เบิ่งกันเลยเด้อพี่น้องเด้อ เออต้มก่อนต้มก่อน ต้มน้ำเย็นก่อน โอ้ยฮ้อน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 
ที่จะร้อนเก่าเนี่ย ทายกูได้หำ
เจ้าของร้าน
ท้องหนัก
เป็ด <laughs> เอ้าเป็ดก็มี
ไปตายไปห้าหมอปือ
แต่ว่าหมอเพิ่มพี่บอกไปน้ำตีบอกหมอบอกหมอเพิ่มเออ
ร้าน
เบาลูกลงมาเพื่อไปก๊อกขายดีเลย
อาหารขายเฟอแม่ก๊อก
เออ
ขายดีขนาด
แย่ไปถือว่า
มุ้ยให้เขาเลย
เอาเพื่อละ
<laughs> เพิ่นเต็มหาดแล้วตอนนี้ ว่างั้นแล้วพี่น้อง เขาก็แต่งใส่ที่ผมแต่งคนใส่
เส้นกระมังเลย
นี่เรามาอะไร
กระมังเว้นมัน ปิดก่อน
รถ
ปิดก่อน
มาเอกมาเอก
ปิดก่อนป้าเด้อพี่น้อง
คือคนมาเพื่อกินเดี๋ยวเราเก้าที่นี่
เดี๋ยวป้าพี่น้อง นี่
นี่เปล่าก็ดู
ป้าป้าป้า
ลาป้าลาปู
ตำก่อน
ลาปูลาป้า
ตำก่อนเนาะ ไม่ได้ว่างก็แวะมากินน้ำเด้อพี่น้องเด้อ อยู่คนเดียวคือเก่าว่าต่อไป ลาบปูลาบปลา
กะ กะ ได้เป็ดละกะกะ
อยู่บ้านเฮาก็มีแต่ลาบปลานี่ล่ะเนาะ
กะ กะ
ตำก่อน
ดีๆจ้า โอ้โห
ตำน้อยๆตำน้อยๆ
เดี๋ยวจ้า
ใส่ปึ๊บ
พอพอพอ พอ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 
แห้งข้นแห้งลายอยู่เลยสิ แห้งข้นแห้งขืนเลยนะ อันนี้น้ำต้มน้ำปลาแดกพี่น้องน้ำปลาแดกอันนี้ ก็ใส่แบบเย็นๆก็ได้จากใส่เนาะ มันบ่เย็นบ่ได้มันสิสุกปลาสิสุก มาเป็นนัว
อ่ายังไงล่ะ ไม่อยากเอาลงมา
ใส่เป็นนัว นี่เป็นนัวพี่น้อง แต่เขาสุรส เขาเอิ้นเป็นนัวเนาะ
เนี่ยก็หอมปอบเนี่ยโอ้มันก็หอมปอบนี่
เฮ้
เนี่ยก็หอม
เออกินน้ำ
มันไม่คิดหลัก
ใส่สิพี่น้องนี่ ปั๊บ แห้งข้นแห้งขึ้นแห้งลายพี่น้อง ป้าน้อยๆเฮ็ดแบบเครื่องเครื่องหม้อไปแล้วพี่ ลาบเหนียวลาบเหนียว เมื่อคืนกินก้อยเมื่อคืน เฮ็ดลาบเหนียวอีก อยู่บ้านเฮานี่แหละพี่น้องบ่ได้ไปไสดอก
นะผมจะโจ้
ได้แล้วพี่น้องได้เลย แห้งข้นแห้งขึ้นมาจัด เนี่ย ลาบป้าพี่ดอกลาบป้า โอ้เธอสิลาบแล้วนี่มือมันเมื่อยมันมือนี่ บ่บ่ได้ว่างก็มาเด้อมาเด้อ กินกับเบาเหล่เด้อจ้า
แค่แบบนี้
แล้วแล้วพี่น้องโอ้ไปตากินบ่นี่นี่นี่
ต้องไปเลย
แล้วแล้ว ว้าตัวหลับเหนียวพี่น้องนี่
เนี่ยแบบนี้เนาะ
หลับเหนียวหลับเหนียว เดี๋ยวสิลองหมดเด้อ นี่ซิมพี่น้องซิม สุดยอดพี่น้อง สุดยอดเลย ไป จับลายจับลาย
เอาแล้วหัน
ถ้าผมคุณ
ไปตายนะ
ไหน
พี่น้อง
แล้วข้าพเจ้าบอกคุ้มเลยแต่เมื่อก่อนเราคุ้มไป
ลาบปลา
ยากแล้ว
เนี่ยต้มต้มยังขาดต้ม ใส่ปลาโตใส่ปลาโต
เออจะเฮ็ดบ่ได้แหละ รวมคนที่จะเฮ็ดบ่ได้โลด เฮ็ดซื่อๆอันนี้ แต่มันเย็นมันลงมาแท้ๆแค่นี้มันสองพันเนาะ
ต้มพี่น้อง ต้มหัวมันพี่น้องต้มหัวปลา
ก็ปวดมา เขาบอกหน่อยก็
กินลาบ มาเด้อมาเด้อมา
พวกนั้นมา ว่า
เตรียมผักเตรียมยากัน
มาบ้านเนี่ยก็ไหลไปไล่ จ่ายทางทางไป เขาเกี่ยวโลกเพิ่น เขาหมดเอ๋มู
แล้วเลยพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
คือบักตูดเนี่ยมันคือบักอีตูดมันก็ได้
โอ้โหลาบปลาพี่น้อง
มูเฮ็ดแปรตายบ่เฮ็ดเฮ็ดมันเฮ็ด
พี่น้องใส่ละ
ลาบปลาลาบปลา
เดียว เฮ็ดเดียวเฮ็ดเนาะ
ลาบปลาพี่น้องเอ้ย
หมายอะไรล่ะ
มาแล้วก็ได้ขึ้นมันตก
คือสิว่าคักกันดิ
เอามาเด่นที่จากจอก
เนี่ยอยู่ใช่
นี่ อีขาวนี่
อันนี้วะไอ้ข้าวนี่
เออ
คักเลยเนาะ
เออ
คักขนาดเลยเนาะ
ติดหมดแล้ว
แล้วแล้วแล้วมาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อกินกิน
บ้านเต็มกล้วยเป็นยังบ่ว่าอย่างกู เราอยากให้นกมันหากูกูกู ให้เราให้แกให้ได้แกมาจับนกไปแปด
เขาไปเรื่องอะไรบริษัท อืมผ่านไหม
มันยังรักบ่ได้
มากเลย
ได้โอ้ย เนี่ย
เนี่ย
มึงจอนมาใช้เขาเงียบเมื่อไหร่ด้วยนะแก มามาเขาแล้ว นี่บรัตนะไก่จะเมื่อให้ลูก ไปบอกเพื่อแกเป็นต้นบอกเรื่องย่างเลย มีอะไรคือทำ นะแก น้องซ้อนน้องใส บาททำจะนี้ เจ้าเขาพูดว่าอะไรวะเนี่ย มึงก็ส่งบ้านกับสวีเด้
เดี๋ยวเจ้ามือนะ
มาดัดกะบอก
เจ้ามือได้จะไป หารัตนะ เจ้าโมไปเบียงกับเป็นไง เพราะให้มันให้มัวตัวบอก คนบุรีเราก็มันหรอ
โอ้เอาเตียนมาให้น้องวีเฮ็ดหลายจะบ่แน่นะ คนตกดีแล้ว
อะไร
ไปว่าเอส
ข้ามไปทางข้ามไป
ที่ก็จะเอาอีมอม เออจะบอกสั่งเขาแล้ว
ใช่เธอบอกเขาสอนเอาตัวบอกใหญ่มาลูก ดูมันใส่กับมันเลย
ฮะ
ดูของแข็งก็มีกว่า ดูบอกจะรับไปแล้วของแข็งเลย
เราอยู่แล้วบอกเอาตัวมดเอาตัวแปร ตัวมดมันเครื่องอะไร
เอาตัวโค้งก่อน
ฮะ
ดูโค้งมันใส่
บ่ายซื้อหัวอะไรเป็นตัว คือบ่ายนะซื้อหัวเป็นตัวกินไม่ดีกว่าวะ ไปเป็นผู้หญิงเจ้าผู้หญิง เนาะผมผู้ชายมันมาถือ
ใช่ปะนะ
บ่ายบ่ายบอกไปเลยบอกเลยเจ๊เงินนะ ผู้หญิงมันแน่ไม่ถืองานผู้หญิง บัดแขกผู้ชายมาเอามันถือ เอาไปเห็นเยอะเห็นธรรมดา การผ่าผ่านยังอยู่แล้วคงเอา
บาทที่ที่ขาช่องตูนลูกทางตูน
ให้มดแดงแล้ว ไปพวกหมด ดูรถเอาเขาเลยบัดรถมา หมดแล้วเขาเพื่อน วันจ๊อกเนี่ยโอวี่เนี่ย จะเป็นเพื่อนโอวี่เดี๋ยวเพื่อนจ๊อก โอเคเพื่อนจ๊อกเพื่อนมีรถ เด้อ เด้อจะพวกรถรถแย่รถเอาเขา
โตไป
โอ้ยรถมาไม่เอาให้เอาเขาหมดเด้
มาลองมาลอง
รถมาลองเข้าใจป่ะ
เพิ่นลองเพิ่น
เจ้าเจ้าเป็น นกพ่อว่าตำรวจเด้เด้อ เหมาะไปตู้เวียงงานตัวนี้
มือยืม ไปยืมเครื่องน้องพ่ออะไรเด้อ เป็นเขาตายมากเลย
เดี๋ยวชัดๆบ่ได้รถบ้านหมดเดี๋ยวจะโอ้มีแต่ไหนบัดนี้เขาเขากินอยู่หมดเออบ่มีรถ
รวมได้หมดเลย
โอ้โอ้บ่เบาเราอยู่เลือดขั้วพุ่น
ตายหมู่ด้วยเหรอ
ตาย
เรื่องไปแล้ว
เห็นมาเลย
เดี๋ยวเป็นมือกล่องเนาะ
เขาป่วยเห็นบ่
ไปเหรอ
เขาลองบ่มีคน
เมื่อเรา
เขาลองเขาลองเนี่ย เงินเดือนแล้วเงินเดือนเขาสร้างหันไป สร้างหลังตั้งซื้อพักซื้อมีเด้เป็นหมดเลย
อิ่มแล้วพี่น้องอิ่มละอิ่มละป่าเลยพี่น้องแล้วก็เบาเลยฝากจบคลิปไว้เท่านี้เด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามฝากกด subscribe เด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายในหน้าเจอกันเนาะ